สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะพบกับผม Mandvin เช่นเคย วันนี้เนี่ยมาแปลกสักหน่อยเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่เกมโปเกมอนแต่เป็นเกม Call of Duty เกมยิงที่มีโหมดให้คุณได้เลือกเล่นมากมายไม่ว่าจะเป็น Frontline Deathmatch Zombie หรือแม้กระทั่ง Battle Royale เห็นอย่างนี้เขาไม่ได้จ่ายผมนะ <laughs> ผมทำเพราะผมชอบ ถึงแม้ว่าผมจะเห็นว่ามันก็มีคนทำแบบคลิปแนวๆนี้ไปแล้วก็ตาม แต่ว่าผมทำเพราะว่าผมอยากทำนั่นเอง ส่วนคลิปที่ผมทำเนี่ย คลิปนี้เป็นการรีวิวปืนในโหมด Battle Royale ว่าปืนนั้นปืนนี้มันดีไหมในโหมดนั้นนั่นเอง และก็จะมีการเล่นให้ดูด้วยว่าในเกมจริงเป็นยังไงเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับผมนะ ทุกคนเห็น skin ก็น่าจะรู้ว่าผมอยู่ rank อะไรนะ <laughs> โอเค ส่วนปืนแรกที่จะเป็นผู้โชคดีในการเปิดตัวรายการ จะเป็นปืนอะไรก็ต้องไปรอติดตามชมกันเลยครับผมนะ พูดถึงปืนแรกที่ผมจะทำคลิปรีวิวปืน มันคงไม่พ้นปืน Assault Rifle เพราะมันเป็นปืนที่ผมรักสุดแล้วในโหมด Battle Royale และเมื่อผมกำลังเลือกอยู่เลยว่าผมจะทำคลิปปืนอะไร ปืนนี้ก็ได้ผ่านหน้าผมและทำให้ผมได้สนใจมัน เพราะมันคือปืนที่ผมไม่เคยคิดจะหยิบมันมาเล่นเลย เพราะมันเป็นปืนที่ เล่นแล้วลำบากใจครับผมนะ <laughs> นั่นก็คือ Type 25 หรือ Type 25 นั่นเอง ถามว่าทำไมผมถึงไม่คิดจะหยิบปืนนี้มาเล่น เรามาดูที่ base พลังของปืนนี้เลยดีกว่า คุณจะได้เข้าใจผม damage ตั้งต้นที่ปืนนี้ให้มานั่นก็คือ 25 เรียกได้ว่ายิงหมายิงแมว แมวยังไม่ร้องเลยด้วยซ้ำ มันเบามากในฐานะของ Assault Rifle เรียกได้ว่าเป็น SMG ก็ยังว่าได้เลย ในเรื่องของความแม่นยำให้มาอยู่ที่ 14 เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรทำให้ปืนนี้ค่อนข้างที่จะกระจายมากในการยิงธรรมดาโดยที่ไม่เล็ง ระยะยิง 17 เรียกได้ว่าระยะยิงค่อนข้างที่จะใกล้พอสมควรเลย ระยะกลางพอไหวเมื่อขึ้น scope ส่วนระยะไกลโยนทิ้งไปซะไม่เหมาะกับการเล่นระยะไกลอย่างยิ่งครับผมนะ อัตราการลั่นกระสุน 86 เรียกได้ว่าเป็นการลั่นกระสุนที่ไวพอสมควรเลย แต่ก็ต้องแลกมากับการที่กระสุนหมดไวมาก และการรีกระสุนของมัน มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้น ความคล่องตัว 83 เรียกได้ว่าเป็นพรที่ให้มากับปืนนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันใช้ในการเข้าชาร์จนั่นเอง และด้วยพรนี้เองทำให้ปืนนี้ขึ้น scope ไวมากทำให้เล่นระยะกลางก็ยังพอไหวครับผมนะ ควบคุม 46 เรียกได้ว่าเป็นปืนที่มีแรงดีดปานกลาง เป็นปืนที่อยู่ในระดับกลางๆเรื่องของความดีด แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่า แรงดีดมันจะไปสำคัญอะไร เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใกล้อยู่ดีครับผมนะ ถ้าใครชื่นชอบ Assault Rifle ปืนนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าใครชื่นชอบการเข้าชาร์จ ปืนนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณนั่นเอง แต่ถ้าใครที่ชื่นชอบระยะไกลหรือระยะกลาง ปืนนี้โยนทิ้งไปซะ หรือมองข้ามมันไปเลยก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าสำหรับคนที่เล่นระยะกลางระยะไกลปืนนี้ไม่ต่างอะไรกับขยะที่อยู่ในแมปครับผมนะ แต่ระยะใกล้ปืนนี้เป็นปืนที่น่ากลัวอีกปืนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับผมนะ แต่ถ้าจะเล่นปืนนี้เนี่ยผมคิดว่าจะต้องพกประกันชีวิตสักหน่อยแล้วล่ะ เพราะว่าการลั่นกระสุนที่ไวของมันเนี่ยทำให้มันหมดกระสุนไวมากและโอกาสตายของเราก็มากขึ้นตามเช่นกันครับผมนะ ส่วนในเกมปืนนี้จะเป็นยังไง ทุกคนก็ต้องไปรอติดตามชมในเกมกันได้เลย และเราจะได้รู้กันว่าปืนนี้มันจะ ดีหรือแย่แค่ไหนครับผมนะ บอกตามตรงเลยว่าเฮฮาครับผมนะเพราะผมไม่เคยจับปืนนี้เลย และเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าผมจะเจอปืนนี้ไหม ไปดูกันเลยครับ ในที่สุดก็ได้ปืนสักที มาดูกันว่าในเกมเนี่ยปืนนี้มันจะเล่นได้ดีแค่ไหน โอเค มุ่งหน้าไปหาคนยิงดีกว่าจังหวะนี้ ผมว่าเมืองข้างหน้าน่าจะมีคนแหละ ข้างหน้าไม่มีใครตามนะ โอเค ไป เฮ้ยรถ ผู้ใดหายตัวก่อน รถผู้ใด ตามครับจังหวะนี้มันต้องไปลองปืนปะวะ เดี๋ยวนะหมาเดี๋ยวไหนตัววะไหนตัวเจอแล้ว จะกรอบหมดวะ แล้วกดผิดโดนปุ่มเดินด้วยไม่เป็นไร แต่ผมเกือบตายเนี่ย วิ่งไปฮิวไปแล้วกันนะจังหวะนั้นฮิวเกาะ บ้านหน้าผมว่าแต่มันน่าจะมีคนนะ ด้านหลังมันน่าจะไม่รู้ว่ามันใช่คนเดียวในรถหรือเปล่าอ่ะแต่มันไม่น่าจะมา โอเค เฮ้ยกระสุนสไนเก็บไว้ก็ดีเหมือนกัน save หน่อย ข้างบนเนี่ยผมว่ามันต้องมีสักคนแหละ มีไหมเอ่ย ไม่มีนะ มันเงียบจังเอ้ยนั่นไงเห็นแล้วหายตัวอยู่ มันหนีไปได้ว่ะ ตามจังหวะนี้ต้องตาม ไหนสิไหนสิ นั่นไงนั่นไงนั่นไง โดนไม่ได้โดนดินเอเวนเอ้ย ยิงหมดแม่งโดนนัดเดียว เฮ้ยผมว่ามันก็ดีดอยู่นะจริงๆมันดีดอยู่แหละมันดีดอยู่แต่ว่าระยะไกลค่อนข้างที่จะไม่ได้เลยนั่นเนี่ย ระยะไกลค่อนข้างที่จะใช้ยากปืนนี้ ถ้าไม่เล็งยิงอัตราการกระจายของกระสุนนี่เยอะอยู่นะ ผมว่ามันน่าจะวิ่งไปไกลแล้วล่ะแต่จังหวะนี้ผมว่าผมต้องเอาสไนสอยมันว่ะ ไหนดูซิโอ้ยไกลไกลอยู่ไกลอยู่ นัดหนึ่งเน้นๆโดนด้วยล้มไปดี เฮ้ยมันตายตายเลยนี่หว่าลืมไปเล่นว่าเล่นหมดคนเดียว เฮ้ยเสียงคนเสียงคนเสียงคน จังหวะนี้มันต้องเข้าบวกแล้ว ไหนซิไหนซิ บ้านข้างหน้าเหรอ มา ไหนไหนไหนนี่ไงนี่ไงเปิดประตูมาแล้ว ยิงยิง ได้อยู่ได้อยู่ปืนมันก็ได้อยู่นะจริงๆแต่ว่าแม็กก็หมดไวมาหน่อยอ่ะมันลั่นไวไง คือข้อเสียของพวกปืนอันนี้คือพอมันลั่นไวอ่ะแม็กหมดไว เฮ้ยมันมีคนอีกแล้วว่ะ คือด้วยความฝ่ายเสือกของเราอ่ะมันต้องเข้าเสือกไง
The EMP drone is ready.
ไม่ฝนต้องมีกี่คนอ่ะ จะลองปืน <laughs> ถ้าตายก็แค่เริ่มใหม่ โอเคในบ้านเหรอ น่าจะสองคนนะ สองคนหรือเปล่า สองคนนี่มันโล <laughs> โคตรนัวเดี๋ยวนะ เอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด ไปไหนไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน โอเคอยู่โอเคอยู่
Is almost ready.
เฮ้ยคนเสียงคนเสียงรอยตีนรอยตีน ไหนนี่ไงเจอแล้ว
Warning, EMP drone has been deployed.
คือมันค่อยถ้าหากว่าไม่เล็งยิงอ่ะการกระจายกระสุนมันเยอะอยู่นะเนี่ย เฮ้ยมีคนนี่หว่ามีคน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 
Watch out.
นี่นี่ ไอหมาไม่ หมาน่ารำคาญมากถามเอาจริงนะน่ารำคาญมากหมาเนี่ย ไม่ตายสักทีไอหมอนี่มันก็ตายยากตายเย็น
Airdrop incoming.
เปลี่ยนปืนยิงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเจ็บเจ็บ ดูเลือดดูเลือดดูเลือด หมาก็น่ารำคาญเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห ดูมันตามดูมันตาม เล่นปืนนี้ผมว่ามันต้องพกประกันชีวิตสักหน่อยอ่ะจริงๆเลือดโลมากเลย <laughs> เลือดโลมาก นี่คือถ้าหากมีใครส่องไฟในใส่ผมนี่ผมตายเลยนะเนี่ย เอ้ามีคนเฉย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วปืนนี้แหละปืนที่แบบ
Drone is ready.
ทำให้ทุกคนรู้ว่าปืนนี้มันขี้โกงแค่ไหน
Airdrop incoming.
ขี้โกงจนคนไม่อยากหยิบมาเล่นเพราะมันขี้โกงเกินไป ไหนแล้วไปไหนแล้ว บ้านนี้เหรอ ไม่น่าใช่ หรือเปล่าไม่มีนะ บนบ้านเหรอ เอาหลังนู้น หลังนู้นเหรอ ไหนไหน ไหนอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว แอบแล้วแอบแอบมีแอบมีแอบ จังหวะนี้ ไหนดูซิ จะเอ๊ะไม่มีไหนวะไหนวะ อ๋อเห็นละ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  ไปไหนไปไหนไปไหน คือระยะกลางระยะไกลผมว่ามันต้องเล็งยิงอย่างเดียวอะ มันต้องเล็งอย่างเดียวอะคือระยะกลางนี่ใช้แบบ ยิงธรรมดาไม่ได้ คือกระสุนกระจายอยู่เป็นปืนที่เหมาะกับระยะใกล้นะระยะกลางกับระยะไกลไม่ได้เลย นอกจากระยะกลางยังพอเล็งยิงได้แต่ว่าระยะไกลนี่ เอ้ยคนนี่หว่า จัด โดนสักหน่อยไหมโดนสักหน่อยไหม โดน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 ดิน ผมว่าผมไม่ควรหยิบไฟนายมาเล่นว่ะ ช้าเถอะจังหวะนี้ มันแอบไปละมันแอบไปละ นี่ คิวปืนพระเอกไง ไหนไหนสแกนสแกนแล้วไงสแกนแล้วไง เห็นแล้ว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  นี่ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ลงไปดิลงไปดิ โอ้โห ประกันชีวิตมันจะพอไหมเนี่ย รู้สึกว่าเลือดมันโลมากเลยเลือดเราเนี่ยเลือดเราโลมากเลย ยิงกันแถวไหนวะ คนมันเยอะจังเมืองเนี่ยลงเมืองเดียวคือไม่ต้องไปไหนเลยนะ เห็นแล้วเห็นแล้วแบบเมื่อกี้ เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้โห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 นี่ คือระยะใกล้ปืนเรามันโกงกว่านะแต่เขาใช้ S คือเขาใช้ SMG นี่หว่า <laughs> เขาน่าจะหันไม่ทัน โอเค เสริมเกาะก่อนเสริมเกาะก่อนเกาะหมด โอ้ยเมืองบ้านี่แบบมันมีแต่คนมาอะไรวะเนี่ย ไหนไหน อยู่ไหนกันไหน เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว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  อะไรจะใช้ไฟยิงพี่เหรอ โอ้โหจะโนสโคปใส่พี่ เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว ต้องมั่นขนาดไหนวะเนี่ย รู้เขาเปลี่ยนปืนไม่ทันกระสุนหมดหรือเปล่า เมื่อกี้เก็บของก็ลืมดูด้วยกระสุนเขาหมดหรือเปล่าวะ อ้าวไอหมอนี่มันเอาที่อัพอาชีพมาให้ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆอัพเกาะก่อน ไม่น่าจะมีคนนะมั้ง ไม่น่าจะมีคนแล้วล่ะไปเถอะไปเถอะเฮ้ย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 มี มาผมจะลองฟันในอ่ะผมลองจะใช้ในปืนนี่แบบ อันนี้ให้ดูระยะไกล คือมันได้แหละถ้าหากเล็งยิงอะแต่ผมมันกากเองไงผมกากเองไงจังหวะนั้น <laughs> วิ่งเข้าหาเลยดีกว่าจังหวะนี้ ไหนซิไหนซิ ล้มไปดิ เป็นยังไงกันบ้างครับผมนะในเกม เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ถ้าจะเล่นเนี่ยต้องทำประกันชีวิตมามากพอสมควรเพราะทุกคนก็คงได้เห็นแล้วว่าเลือดผมเนี่ยขึ้นลงจนแบบเกาะนี่จะเฟือไม่ทันเลยทีเดียวเชียว เรียกได้ว่าเป็นปืนที่เล่นแล้วใจเต้นดีเหมือนกันนะครับนะใครที่ชื่นชอบความตื่นเต้นปืนนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับผมนะ ส่วนใครอยากดูปืนไหนหรือปืนอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ในช่องคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันไปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mandvin กันด้วยส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ